จับ baby เดี๋ยวเสียงไม่ดังเดี๋ยวกูปรับแป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึง อ่ะ มาเดี๋ยวแป๊บนึงนะ บอดี้จับเด สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายพ่อมึงตาด้วยท่านเลยนะคะแม่ วันนี้ มาพบกับมีนาอีกแล้วในช่องของมีนา S.I.L.D 321 วันนี้มาเปิดประวัติตัวละครใหม่ นั่นก็คือ Pink Panther เสือสีชมพูแสนโหดสุดโหดของมีนานั่นเอง จากการ์ตูนในวัยเด็กของทุกท่านได้กลายมาเป็นหนึ่งในตัวละครเอกของมีนาแล้ว นั่นก็คือ Pink Panther เสือสีชมพู แล้วเวอร์ชันนี้จะเป็นเวอร์ชันที่โหด ซึ่งไม่ใช่ origin ที่เพื่อนๆรู้จักกัน เป็น Pink Panther ที่โหดเนี่ยล่ะ วันนี้นะคะมีนาจะมาพูดถึง Pink Panther ในเรื่องของมีนากันเป็นประวัติของพี่แกนะ พี่พิงค์ พิงค์คือเสือสีชมพูคู่สนิทเพื่อนซี้มีนานะคะ มองตอนแรกก็นึกว่าแฟนใช่ไหมล่ะหรือไม่ก็คู่จิ้นแท้จริงแล้วเนี่ยเขาคือเพื่อนและรวมไปถึงเนี่ยเขาอะมีพลังวิเศษที่ได้มาจากมีนา และมีนาเนี่ยยังได้ของขวัญจากพี่พิงค์นั่นก็คือเพชร Pink Panther ความจริง Pink Panther มันไม่ใช่ชื่อเสือหรอกนะ มันคือชื่อเพชร ซึ่งแน่นอนมีนาเนี่ยด้วยความที่ได้เจ้า Pink Panther เป็นเหมือนเป็นเพื่อนสนิทใช่ไหมก็ทำให้การ์ตูนแคทอิจฉาแต่อย่างน้อยอ่ะพิงค์ก็บอกว่าเฮ้ยแคทมีนารักแกมากกว่าฉันอีกอ่ะก็คือแน่นอนแหละแต่พิงค์อ่ะมันก็เป็นมันสมองของทีมมีนาแหละ และด้วยความที่มีนาเนี่ยชอบเพราะเป็นเพื่อนสนิทอะไรวะเนี้ยก็เลยแบบมีนาคอสเพย์เป็นเพื่อนของเธอ แม้มีหางมีหางมีหูเสือด้วยมีนาซน่ารักเชีย พิงค์เป็นเสือสีชมพูของมีนานะคะ โดยในเวอร์ชันนี้จะโหดมากๆ ซึ่งแน่นอนแหละ มันโหดจริงๆ ซึ่งพิงค์จะมีลักษณะก็คือเป็นเสือสีชมพูที่เรารู้จักกันในการ์ตูนใช่ไหมล่ะ แต่ครั้งนี้นะคะเขาจะเปลี่ยนมาเป็นเสือสีชมพูแสนโหดของมีนาเนี่ย ซึ่งเขาเนี่ยจะโหดและไม่ใช่เหมือนการ์ตูนในวัยเด็กที่เพื่อนๆรู้จักกัน และรวมไปถึงพิงค์เนี่ยก็ยังสนิทกับมีนาคนสวยของเราอีกด้วยนั่นแน่ แถมมีนาก็ยังคอสเพลย์เป็นเพื่อนเป็นตัวของ Pink Panther ด้วยนะ ใช่ใช่แล้วมีนายังตั้งชื่อเล่นให้กับ Pink Panther ว่าสั้นๆว่าพิงค์เหมือนที่มีนาชอบตั้งชื่อเล่นให้แคทว่าแคสซึ่งแน่นอนพิงค์ด้วยความมี skill อะไรต่างๆ ค่อนข้างที่จะโหดและแน่นอน ตัวของเขาเนี่ย มีพลังอะไรสักอย่างแหละ ที่มีนาให้เขาได้รู้จักลักษณะแล้วน่าจะเป็นพลังที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมาก พิงค์เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะรู้จักกันในนามแบบเสือสีชมพูในการ์ตูนที่เราชอบว่ามันตลก แต่ครั้งนี้เขาจะมากลายเป็นเสือสีชมพูแสนโหดกันบ้าง ในหน้าแม่มีนาเนี่ยถูกใจ ซึ่งพิงค์ก็ถูกทอดทิ้งเหมือนกัน แต่มีนาก็ไปเจอเขา ใช่พี่พิงค์ก็ได้โชคพี่พิงค์เนี่ยโชคดีแค่ไหนนี่มาเจอกับมีนาคนสวยของเรานะคะแหมไอ้สัส และด้วยความที่พิงค์เนี่ยเป็นเหมือนเพื่อนสนิทของมีนาโดยแท้ๆเนี่ยทำให้มีนาเนี่ยชอบพิงค์มากก็เลยเพราะพิงค์เป็นเพื่อนสนิทของมีนาไงแต่มีนาก็ยังรักแคทอยู่เหมือนเดิมพิงค์เนี่ยคือโหดจริงๆนะแบบทั้งหางทั้งความสามารถอะไรประมาณเนี้ย อ่ะเดี๋ยวมาพูดถึงพลังและความสามารถของพี่พิงค์กันเลยดีกว่า พิงค์จะมีเป็นพิงค์ก็เหมือนกับการ์ตูน Pink Panther ที่เราเห็นทั่วไปใช่ไหมล่ะแต่เขาจะพิเศษหน่อยนั่นก็คือพิงค์จะมีพลังได้ดังนี้มียืดคือตัวของเขาน่ะยืดหดได้ราวกับเป็นยางเหมือนกับการ์ตูนแคทโดยพิงค์ก็ยืดหดได้เหมือนแคทเหมือนกันและรวมไปถึงพิงค์ยังสามารถเปลี่ยนรูปร่างตัวเองเป็นสิ่งของอะไรก็ได้แต่ยังมีหัวเป็นเหมือนเดิม แน่นอนพิงค์ก็ยังจะมีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือหาง แก หางพิงค์น่ะ เดี๋ยวกูหาอะไรให้แป๊บนึง พิงค์จะมีหนึ่งความสามารถที่เพื่อนๆยังไม่รู้นั่นคือหาง ซึ่งหางของพิงค์เนี่ยเห็นปะมันลอดไปข้างหลัง ฉึก พิงค์จะมีความสามารถประมาณดังนี้ซึ่งแน่นอนแหละก็คือพิงค์อ่ะมันโหดนะมันโหดมากอ่ะก็ดูดิ ก็ดูแล้วกันนะว่า ก็คือมันโผล่หางมาใช่ไหมโผล่หางมาแล้วก็แทงชึกไปข้างหลังเนี้ยคือหางพิงค์มันสามารถเปลี่ยนเป็นรูปร่างอะไรก็ได้ตามใจมันปะอะไรแบบเนี้ยซึ่ง นอกจากหางแล้วยังมีสิ่งของที่พิเศษกว่านั้นนั่นก็คือ กรงเล็บนั่นเองเดี๋ยวมีนาจะให้เพื่อนๆดูเนี่ยพิงค์ยังเป่าหมากฝรั่งได้ด้วยนะโคตรชอบอะตอนพิงค์เป่าหมากฝรั่งมันจะเป็นอะไรที่มันดูน่ารักดีไงเพราะว่าพิงค์อะเป่าหมากฝรั่งแล้วมันแบบ มันดูน่ารักมันดูหล่อแล้วตอนหมากฝรั่งแตกก็เช่นกันนะ ถ้าตอนหมากฝรั่งแตกก็ประมาณเนี้ยก็ดูตลกน่ารักดีไงพิงค์อะและรวมไปถึงพิงค์ยังฉลาดอีกต่างหากอะถือว่าเป็นมันสมองที่มีนารักที่สุดเลยซึ่งแน่นอนพิงค์ฉลาดมากๆมีนาบอกพิงค์มีนาบอกเพื่อนๆแล้วไงว่ากรงว่าพิงค์อะ มีกรงเล็บใช่ปะเนี่ย กรงเล็บพิงค์แต่ว่าของพิงค์มันยาวกว่าของแคทไงก็เลยทำให้พิงค์อะกลายเป็นตัวละครที่มันดูโหดๆไปเลยแน่นอนมันโหดมากๆแหละและรวมไปถึงพิงค์อะเขาบอกว่าพลังและความสามารถก็ค่อนข้างจะเยอะกว่าการ์ตูนแคทแต่มีนาก็รักการ์ตูนแคทอยู่ดีๆแหละ ซึ่งด้วยความที่พิงค์เนี่ยรูปร่างเขาดูเพรียวไงมีนาก็เลยชอบคอสเพลย์เป็นตัวของเขา และรวมไปถึงเนี่ยพิงค์โหดใช่ไหมมีนาก็รู้ว่าพิงค์มีพลังที่โหดมากๆพิงค์ยังให้ของขวัญมีนานั่นคือเพชร Pink Panther ตรงคอมีนาเนี่ยปลอกคอมึงโฟกัสที่ปลอกคอแล้วเว้ยถ้ามึงโฟกัสตรงอื่นนี่กูจะบอกว่ามึงเลวมากเลยเนี่ยตรงปลอกคอเนี่ยมันคือเพชร Pink Panther ซึ่งพิงค์เนี่ยก็เรียกง่ายๆคือมันโหดมากเลยแหละแล้วด้วยความที่ชอบสนิทกับมีนาบ่อยๆไงก็เลยชอบแบบเห็นว่าทุกภาพเนี่ยพิงค์จะสนิทกับมีนาจะอยู่ใกล้ๆมีนาตลอดเลยแน่นอนพิงค์ก็คือเพื่อนมีนานะแม่งมีคนชอบเอาไปจิ้นกันอะความจริงมันคือเพื่อนนะนั่นแหละ พิงค์เนี่ยโหดมากๆเลยนะโหดกว่าแคทอะแต่มีนายังรักแคทอะคิดดูขนาดไหนอะ พิงค์อะเท่มากๆ ขนาดนี้ว่ากรงเล็บพลังความสามารถอะไรเนี่ย เท่มากๆ เท่กว่าแคทอะซึ่งต่อยังไงก็ตามเขาก็ไม่ใช่สัตว์ประหลาดเทเวอร์เขาไม่ใช่ SCP แต่ว่าก็คือสิ่งมีชีวิตที่มีนารักอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งภาพเนี้ยพิงค์กับมีนาเนี่ยเป็นเพื่อนกันนะ ไม่ใช่แฟน ซึ่งพิงค์อะมองไงมองมาก็คือเพื่อนไม่ใช่แฟน friend นะ friend best friend อะอะไรวะเนี้ย ซึ่ง พิงค์อะเป็นเสือใช่ไหมมีนาเป็นงูพญานาค ใช่เสือกับพญานาคเออเสือกับงูดีกว่า น่ารัก เออ น่ารักมากเลยนะสองคนเนี้ยก็แต่ว่ามันเป็นเพื่อนกันนะ มันไม่ใช่แฟนอะและพิงค์นี่คืออุตส่าห์หาเสื้อให้มีนาสวยเชียซึ่งแน่นอนพิงค์เนี่ยด้วยความที่มันหล่อไงมีนาก็เลยแบบถูกใจอะไม่ใช่ว่าเป็นแฟนนะเป็นแค่เพื่อนอะแล้วพิงค์ยังมีอีกหลายความสามารถที่เรายังอาจจะไม่รู้ด้วยนะ ก็คือหนึ่งความสามารถในการฟัง ความสามารถในการฟังของเขาเนี่ยเขาอาจจะได้ยินเสียงอะไรก็ได้ และหูของเขาก็จะสามารถสัมผัสได้ สายพลังในการมองเขาสามารถมองเห็นอะไรก็ได้ที่เขาสามารถมองไม่เห็นแบบเห็นผีอะไรวะเนี่ยพลังแห่งการสัมผัส พลังแห่งการดมกลิ่นก็เช่นกัน ซึ่งความสามารถการดมกลิ่นสายตาและก็การได้ยินเนี่ยมีความสามารถได้เยอะสุดๆ และรวมไปถึงพิงค์เนี่ยก็เป็นมันสมองเรียกง่ายคือมันฉลาดแหละ มัน big brain อะ big brain และทำให้พิงค์เนี่ย ตรงโดนใจมีนาอะไรเพราะว่าพิงค์เนี่ยก็คือเพื่อนสนิทของมีนาใช่ไหมล่ะ เป็นแค่เพื่อนสนิทนะ เพื่อนสนิทนะ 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 เพื่อนสนิท เพื่อนสนิท กูบอกเพื่อนสนิทเข้าใจ ด้วยความที่พิงค์เนี่ยทำให้มีนาถูกใจเพราะว่าเขาเป็นมันสมองที่ฉลาด และรวมไปถึงเก่งด้านการต่อสู้มากๆทำให้เธอเนี่ยยกว่าพิงค์เนี่ยเป็นหนึ่งในทีมสำคัญของเธออะไรประมาณนี้ ซึ่งพี่พิงค์สุดหล่อกับมีนาคนสวยของเราเนี่ยก็ดูน่ารักกันมากๆ แต่เป็นแค่เพื่อนกันนะจ๊ะ ซึ่งพิงค์เนี่ยสามารถปลอม เมื่อกี้มีนาพูดว่าพิงค์เนี่ยสามารถเปลี่ยนร่างเป็นสิ่งของได้ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าเปลี่ยนเป็นสร้อยคอเปลี่ยนเป็นขนกงคอมีนาอะไรประมาณเนี้ยความสามารถพิงค์ประมาณเนี้ยแหละ และรวมไปถึงพิงค์อ่ะมันโหดด้วยนะ มันโหดแบบ มันต่อยคนกระเด็นอ่ะ และรวมไปถึงพิงค์อ่ะยังกระโดดได้สูง เป็นเสือสีชมพูที่มีนารักที่สุด และยังฉลาดอีกด้วยประมาณนี้ และพิงค์ก็ยังเป็นหนึ่งในทีมเวิร์สของมีนาที่มีนาก็ยังรักอยู่ดี จบไปแล้วนะคะกับประวัติของ Pink Panther เสือสีชมพูสุดหล่อแสนฉลาดของเรานั่นเอง เป็นเสือตัวเดียวแล้วแหละที่มีนาชอบที่สุดเลยอะถ้าใครอยากให้มีนาทำประวัติเกี่ยวกับตัวอะไรก็บอกมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.